มาตรา 19 วรรค 1 วางหลักว่าข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง มีผลผูกพันนายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งได้ลงลายมือชื่อในข้อเรียกร้องนั้นตลอดจนลูกจ้าง ซึ่งมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งผู้แทน เข้าเป็นผู้ร่วมเจรจา ทุกคน วรรค 2 ข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่กระทำโดยนายจ้างหรือสมาคมนายจ้างหรือสหภาพแรงงาน หรือลูกจ้างซึ่งทำงานในกิจการประเภทเดียวกัน โดยมีลูกจ้างซึ่งทำงานในกิจการประเภทเดียวกันเป็นสมาชิกหรือได้มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการจ้าง เป็นจำนวน2 ใน 3ของลูกจ้างทั้งหมด ให้ถือว่าข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างมีผลผูกพันนายจ้างและลูกจ้างซึ่งทำงานในกิจการประเภทเดียวกันนั้นทุกคน